แพทตี้ร่ำไห้กลางรายการ เผยในวันที่แดนไม่สามารถเป็นคนนั้นให้ได้ น้ำตาไหล เผยมรสุมวันที่สูญเสียคนรัก แดนก็ไม่มีเวลาให้ แพทตี้ อังศุมาลิน เปิดใจในรายการตีสิบเดย์ ขณะควงคู่มากับแดนวรเวช หวานใจ เผย สิบ ปี มีเหตุให้ยังแต่งงานกันไม่ได้ เพราะเรื่องทำเลบ้าน หากฝ่ายไหนต้องย้ายมา ไม่ชิน แพทตี้บ้านอยู่ย่านบางนาสุขุมวิท แดนบ้านอยู่ย่านสายไหมดอนเมือง วิถีคนละแบบ ประกอบกับฝ่ายชายบ้างาน แพทตี้เผยว่าย้อนไปไม่กี่ปี เขาทำงานหนักมาก ทำเบื้องหลังจะหนักพิเศษกว่าคนอื่น เขาทำพร้อมกัน สามถึงสี่ เรื่อง ไม่ได้เจอกันเลย เมื่อถามแก้ไขยังไง แดนบอกเขาร้องไห้ใส่เลย ร้องไห้หนักเลย แพทตี้ยอมรับว่าตอนนั้นมันไม่ไหวตรงที่เหมือนเรามีเรื่องอะไร เราอยากปรึกษาเขาคนแรก พอเขาไม่สามารถเป็นคนนั้นให้เราได้ เรารู้สึกไม่ไหวแล้วนะ โดยสาวแพทตี้ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อย้อนถึงช่วงเวลาดังกล่าว พร้อมทั้งร้องไห้ออกมา จนแดนต้องปลอบ แพทบอกว่าหนูนึกถึงเรื่องคุณพ่อด้วยตอนนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ